สวัสดีครับ นี่ครับ พบกับผมครับ ช่องวิบากของปลอมครับวันนี้ดูรถไถสายโหดนี่ เจ้าออยครับ นี่ โหดจริงๆครับ เขาจะเอายังไงครับเขาจะเอายังไงครับ ล้มต้นไม้ครับ ฝีมือไม่ธรรมดาครับ มันมีเต้นนะด้วยเนาะ อ้าวแล้วครับ วางหางก้อเลยไปเลย ล้มทับเจ้าของ <laughs> รถไถสายโหดครับ ออยครับออยแสงสินครับ ขับรถมานานกว่า10 ปีครับ มาดูวิธีการเอาออกครับ โหดจริงๆ เจ้าเวียดส้มเจ้าเวียดส้ม จะเอาไงครับ ดันไว้ก่อนเลย เดินหน้าดันมาเถอะ เลย เอาจับไปแล้วครับ ออกไปแล้วครับขึ้นทั้งโคนเลย เอารากขึ้นมาแล้ว โอ้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเลย นี่ครับ มาแล้วครับ เจ้า แดงแรงฤทธิ์ครับ ขับโดยจานเพชรครับ เร่งหน่อยเร่งหน่อย เร่งหน่อย ไถไถ ล้อขึ้นล้อ อย่าหยุดอย่าหยุดพุ่งเลย ไปเลย โอ้ เออ เออ ขับรถอย่างนี้ขาดหมด เออ สตาร์ททำไม มันไม่ดับ เออ ขับรถงี้ตายเลย ขาดหมด ขาดหมด ไม่เหลือ นี่ครับ โอ้ ยกล้อเลยครับ โหดจริงๆ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ อ้าว ออกไหม เอา ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่เหลือ พยาน โอ้ เออ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว เอาหางก้มมานี่มานะ ไม่กล้าตอดกูดอก กูมีของดี เออ รำปากปั๊บ รำปากปั๊บ ปากโตย
ล้อหน้ามันเหยียบโคนไว้เนาะ กระดานล้อหน้าเหยียบโคนไว้
เออ รู้แล้ว ดันพลิกมานี่อีกที ไอ้ ดันพลิกมานี่ พอแล้วครับ เออ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ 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 มันไม่ได้ มันไม่ได้ แรงมาแล้วครับ ตัวแรง แรงจริงครับคันนี้ เงินทวีคูณครับ โชคแสนศักดิ์ครับ ตัวแรงครับ ลั่นหน่อย ลั่นหน่อยลูกพี่ โอ้ย ไม่ลั่นเลย เอ็ก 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 ทำไม เว้ยเรียบร้อยครับหมดแรงยางรั่วไปแล้ว นี่ครับแหมไม่ไงแล้วยางรั่วไปแล้ว เอ้ยอย่าบด เอาแล้วแรงจริงครับแรงจริงแรงจริงนี่ครับโฉมหน้าครับ นี่ไปแล้วครับนี่นี่นี่ มันเอาไม่ออกครับ โอ้นี่ครับวิธีการหนุนล้อครับ นี่ นี่นะก็หนุนนี่ใช่ไหม นี่ครับยางรั่วนะครับรั่วฝั่งนู้นครับหนุนฝั่งนี้นะครับ ลอยแล้วครับแล้วฝั่งนี้จะลอยครับ หนุนเลยครับลาดปลายางครับ ทางลาดช่างคิง ทางลาดช่างคิง และแล้วมันก็ไปแล้วครับแล้วก็เหลือไว้ให้เราดันครับ เดี๋ยวเราจะเอาคันนี้เอา